เขาสนใจเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเขาก็เรื่องเดียว อันนี้ บันทึกทุกเรื่องอ่ะ เราจะเห็นทั่วไปมนุษย์อ่ะ คือเผือกทุกเรื่องว่าเถอะ เวลาสวดมันก็มาทุกเรื่องแหละ
ค่ะหลวงตา
ถึงเวลา
อย่างบางคนเขาเป็นโรคอะค่ะเขาก็จะอธิษฐานตลอด1
มันก็มา
ชั่วโมงเลยโอ้ยหลวงปู่ช่วยหนูด้วยนะขอให้หนูหายไวๆอย่าให้มันลุกลามให้ผลเอ็กซเรย์ออกมาเป็นลบอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ดีมากฮะ
เขาจิตจดจ่อใช่ไหมคะหลวงตาแต่
นึก ใช่อยู่กับหลวงพ่อเนี่ย
จดจ่อในสุขภาพของตัวเอง
ถูกอยู่กับหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อก็อยู่กับเรา
อ๋อค่ะหลวงตา
ถ้าเราไม่อยู่กับท่านท่านก็ไม่อยู่กับเราหรอก
ค่ะหลวงตาที่หลวงตากล่าวว่าพลังงานของพุทธมนต์นะคะจะเป็นกระแสเดียวกับพุทธมนต์อย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะที่หลวงตาได้เทศนาธรรมที่วัดหนองโคพรหมนิมิตรหนูก็หันไปพูดกับน้องอีกคนนึงเนี่ยพระจักรพรรดิองค์นี้นะมีที่มาที่ไปสร้างที่ไหนพอหลวงตาพูดเกริ่นขึ้นมาในรอบ1 ทุ่มเนี่ยค่ะหลวงตาก็พูดถึงเรื่องพระจักรพรรดิ ก่อนเลย
ใช่
ถูกต้องไหมคะหลวงตา
เพราะข้างหลังเป็นจักรพรรดินะ
นั่นหมายความว่ากระแสพุทธมนต์ที่หลวงตาได้คิดเนี่ย หนูสามารถเข้าไปรับความรู้สึกหรือว่า
ได้ถ้าเราฝึก
หลวงตาได้ใช่ไหมคะ
ได้ถ้าเราฝึก เราก็สามารถจะกำหนดได้ว่าวันนี้อยากฟังเรื่องอะไรเนี่ยก็ได้นะ
จริงเหรอคะหลวงตา
ได้นะ
เจ้าค่ะหลวงตาอย่างในเรื่องกระแสเดียวกันที่หลวงตาบอกว่าสวดพร้อมกันตามรอบในอนาคตเนี่ยพวกเราจะได้มาเจอกัน
เจอกันแน่นอนเพราะคลื่นเดียวกัน
อืมค่ะ
คลื่นเดียวกันถ้าเปลี่ยนร่างไป จะเปลี่ยนไปกันยังไงก็ ความรู้สึกยังบันทึกไว้อยู่ยังเจอกันอยู่ คนเราเกิดคนเดียวไม่ได้นะฮะ ต้องมีพวกนะฮะ เพราะนั้นเรามีพวกเยอะเรา ยิ่งตอนนี้สวดกันพร้อมกัน <laughs> เยอะ แล้วเราไปเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้วิญญาณ เวลาแผ่ทุกครั้งนะ จะไปสวดที่ไหนก็ตาม อธิษฐานให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะจ๊ะ วิญญาณทั้งหลายแถวเนี้ย ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้นะฉันเกิดคนเดียวก็ไม่ได้อีก นั่นเป็นศาสตร์ของหลวงปู่ท่านสอนไว้
ค่ะ
หลวงพ่อท่านสอนไว้
ค่ะหลวงตาสำหรับญาติธรรมใหม่ที่เขาเพิ่งสวดมนต์ค่ะหลวงตาเขาบอกว่าถ้าอยากจะรวมกลุ่มกันไปสวดแผ่เมตตาให้วิญญาณตามสถานที่ต่างๆค่ะหลวงตาเราจะต้องรวมตัวกันอย่างน้อยกี่คนนะคะแล้วก็ต้องสวดอย่างน้อยกี่จบค่ะ
อย่างน้อยก็3 คนขึ้นไปแหละ
3 คนขึ้นไปนะคะหลวงตา
3 คนขึ้นไป เพราะหลายคนก็ต้องรถหลายคัน ถ้า3 คนกับรถคันเดียวก็คงพอ ถ้ามีทรัพย์เยอะก็หลายคนหน่อย ถ้ามีน้อยก็มันต้องนั่งรถเมล์ไป
ค่ะ
หรือนั่งรถไฟ
แล้วอย่างที่กลุ่มชีวิตนี้มีประโยชน์นะคะเขารวมตัวกันตลอดทุกเดือนเป็นประจำทุกเดือนชวนกันทำความดีชวนกันไปสวดตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา มีประโยชน์มากไหมคะ
มี เพราะว่าบางที่เนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย เวลาเขาไปสวดเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกันนะ ความรู้สึกที่ตอนที่เขาสวดนะเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกัน มันเป็นการไปพิสูจน์ในสถานที่ต่างๆในมันโลกเนี่ย เพราะโลกเนี่ย มนุษย์ทิ้งกรรมไว้ มนุษย์เราเนี่ยมนุษย์วิญญาณเนี่ย มันยังอยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่ เวลาสวดเนี่ยมันไม่เหมือนกับไปปรับคลื่นแถวนั้นอะไปปรับไว้ตามรูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะ เป็นกระแสเดียวกันกับถ้ำเมืองนะและเป็นกระแสเดียวกันกับหลวงปู่ เวลาเราสวดที่ไหนมันก็ไปตามนั้นอะตามที่เราที่ฐานก็ไปตามรูปอย่างเงี้ย รูปนี้เป็นตัวกระจายพลังงาน สวดเข้ามาที่รูปหลวงปู่แล้วก็ได้กับวิญญาณแถวเนี้ย เขาก็จะมารับบุญ วิญญาณ มันเป็นนามธรรม มันเป็นผีเป็นวิญญาณหมายถึงตั้งแต่ จาตุมหมายถึงตั้งแต่สัมภเวสีเปรตอสุรกาย พวกจาตุมทั้งหมดจะเป็นนาคครุฑยักษ์กุมพันลับแลอะไรก็ตามนะ มันอยู่ในโลกวิญญาณ เวลาเขาไปเสวยในโลกวิญญาณแล้ว บุญเขาก็ต้องหมด หมดเหมือนเราเนี่ยอายุก็ต้องจะหมด หมดแล้วก็จะเปลี่ยนร่างละใช่ไหมล่ะ คือวัฏจักรวัฏวนมันวนวนมา เกิดแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆไง ทีนี้เวลาเราสวดมันก็ไปตามรูปเนี่ย ก็แผ่วิญญาณแถวเนี้ย ทุกวิญญาณแหละ อายุเขาก็ยืนขึ้น มันยังไม่หมด เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่หมดเพราะเขามาสวดกับเราเนี่ยไม่หมดแน่ เขาไม่มีรูปมีนามก็จริง เขาเป็นนามธรรมก็จริงแต่นี่คือตัวกระจาย เราเป็นตัวกระจายเรามีรูปมีนาม รูปหลวงปู่ ไม่เคลื่อนไหวก็จริง แต่นามธรรมเคลื่อนไหวคือบารมีท่านเคลื่อนไหว มันก็ไปที่รูปท่านแล้วก็แผ่ อายุเขาก็มากขึ้น ถึงไม่ได้มากเท่าเราแต่อายุเขาก็ยัง ไม่หมด
ค่ะหลวงตา วิญญาณก็จะมีหลายระดับถูกไหมคะหลวงตา
ใช่
ตั้งแต่เปรตอสุรกาย วิญญาณ
เปรตนี่ก็คือเห็นได้ตัวตาเนื้อเนื้อนี่แหละ อสุรกายเหมือนกัน
เพราะว่าเขาหยาบใช่ไหมคะหลวงตา
หยาบฮะไปจากมนุษย์ ถ้าละเอียดขึ้นไปหน่อยก็จาตุมจริงๆแล้วก็คือลุกเทวดาอากาศเทวดาหรือภูมิเทวดาเนี่ยเขาไม่เห็นกันหรอก พวกนาคพวกครุฑพวกกุมพันลับแลพวกเนี้ยอยู่ในจาตุมนะเป็นเทวดานะ ไม่ใช่นาคอยู่เนี้ย นาคที่เราเห็นงูนั่นน่ะมันเป็น ลูกน้องเขา <laughs> ลูกน้องของนาค อยู่ในเผ่าพันธุ์ของนาค ถ้าเป็นนกนึกอะไรเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ของครุฑ เข้าใจนะ
ค่ะหลวงตาแล้วหลวงตาเคยกล่าวว่าจิตที่ละเอียดจะสามารถมองเห็นหยาบได้ส่วนจิตที่หยาบนั้น ไม่สามารถมองเห็นละเอียดได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่เห็นนะพวกที่หยาบมันก็ไม่เห็นละเอียด ยกเว้นผู้ที่ละเอียดจะเห็นที่หยาบหยาบ จึงในโลกวิญญาณนะฮะ เพราะนั้นเราสวดมนต์เนี่ย เราถึงจะทำจิตให้เราละเอียด เราสวดมนต์เนี่ยสวดจริงๆนะเป็นพรหมนะ ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ละเอียดที่สุดแล้ว สามารถจะมองได้ทุกชั้นเลย มองลงมาได้ทุกชั้นเลย มองมนุษย์ได้ด้วย รู้เลยมนุษย์กายเป็นยังไง จิตเป็นยังไง เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นไม่มีเพศ ถ้าเรียกว่า เป็นชั้นที่ไม่มีกาม ท่านเรียกว่าอรูปภพ ท่านเรียกว่ารูปภพ เลย รูปภพไปอารูปภพ แล้วก็เป็นแดนที่ไม่เกิดคือเมืองแก้วเลยไปหน่อยหนึ่ง ยกมาเนี่ยก็ ลงมานี่ก็เทวดา6ชั้น ตั้งแต่จาตุมยันไปชั้นที่6ส่วนมนุษย์มีหลากหลายภูมิ <laughs> ตัวเป็นมนุษย์แต่เป็นโพธิสัตว์ก็มี เป็นปัจเจกภูมิก็มีเป็นอรหัตภูมิก็มี เป็นเทวดาก็มีเป็นเปรตอสุรกายก็มีในร่างของมนุษย์ โดยการกระทำของเขานั่นแหละ เวลาเขาเปลี่ยนร่างเขาไปตามนั้นแหละ ทีนี้เราฝึกเนี่ยฝึกทำไมอ่ะ ฝึก ถ้ามีกำลัง มันก็ไม่เกิดละจังหวะ มันอยู่ที่กำลังใจเราเนี่ยเราฝึกเป็นนานๆเขาเรารู้ สามารถจะตัดภพชาติได้ หรือมาจะกำหนดทิศทางเกิดได้ ตายแล้วเกิดเลยก็ได้ ตายแล้วเป็นพระพรหมก็ได้ เนี่ยมนุษย์เนี่ย สามารถจะช่วยมนุษย์ด้วยกันได้ ช่วยสัตว์ได้ช่วยวิญญาณได้มนุษย์เนี่ย ดีไหมล่ะ ก็ดีไง แต่ถ้าเข้าใจจริงๆนะ ทุกคนต้องสวดนะ ทุกคนต้องฝึกนะเพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วล่ะ ไม่มีใครไม่ตาย <laughs> คิดซะว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ถ้าเราอยากปรารถนาเป็นผู้รักก็ได้ สำเร็จแล้วก็ไม่ได้เอาไปด้วยหรอกทิ้งไว้ในโลก